ของเราทั้งหลาย หาไม่ได้ ย่อมเป็น
ย่อมเป็นก่อน ย่อมเป็นหาไม่ได้
ย่อมเป็นหาไม่ได้
ดัง
ดังนี้
ลุกขึ้นแล้ว
ลุกขึ้นแล้ว
ข้างนี้
ข้างนี้ด้วย โบยแล้ว
ด้วย
ด้วยมือทั้งหลายด้วยด้วยเท้าทั้งหลายด้วย
ยัง
ยังนางสิริมานั้น
ให้ล้ม
ให้ตก ให้ล้มลงแล้ว
ลง
บนภาคพื้นอันว่านางอุตรา ไม่ได้อาจแล้วเพื่ออันห้ามซึ่ง นางทาสีทั้งหลาย
เรา
เหล่านั้น
ทำไมเพียง
ครั้งนั้น
โอ้ดูทำไม
อันว่านางทาสีทั้งหลายทั้งปวง ผู้ยืนอยู่แล้วในเบื้องบน ของนาง สิริมานั้น
นะ
ไม่ใช่นะ
ใครห้ามใคร
ไม่ใช่
อุตรา
ครั้งนั้นเอาว่านางอุตรา
ห้าม
ห้ามแล้วซึ่งนางทาสีทั้งปวง
ทั้งหลายก่อน
ทั้งหลาย
ทั้งปวง
ทั้งปวงผู้ยืนอยู่แล้วในเบื้องบนของ นางสิริมานั้น กล่าวสอน แล้วซึ่งนางสิริมา ว่า อันว่ากรรมอันหนัก อันมีอย่างนี้เป็นรูป
อันเธอ
อันเธอกระทำแล้ว
เนาะ
เพราะ
เพื่ออะไร
เพื่อ
เพื่ออะไรดังนี้ ยังบุคคล
ยัง
ยังนางสิริมาให้อาบแล้วด้วยน้ำอันอุ่น ทาแล้ว ด้วยน้ำมันอันหุง แล้ว
อัน บุคคลพึงหุง
อันบุคคลพึงหุงสิ้น100 ครั้ง อันบุคคลพึงหุงสิ้น100
พอ
ครั้ง
โอเคสุดท้าย
อันว่านางสิริมา
ในขณะนั้น
ในขณะนั้นอันว่านางสิริมานั้นรู้แล้วซึ่งความเที่ยงตนเป็นหญิงในภายนอกคิดแล้วว่าอันว่ากรรมอันหนักอันเรา
หลวงพ่อ
ผู้